สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะฮะ วันนี้มาเยี่ยมเจ้าหลิ่วตันคู่อ่างนะครับเข้ากรงเพาะนะครับ ตัวแม่ก็หลิ่วนะครับ ตัวแม่กำลังฟักอยู่ครับ แต่ตัวผู้ลงข้างล่างนะฮะ ได้ลูกแล้วหนึ่งคอกนะฮะ อยู่ที่นกเขาแขกนะฮะ อันนี้เป็นคอกที่สองนะครับกำลังฟักอยู่ฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูฮะ ลูกมันจะออกมาเป็นหลิ่วอย่างกับพ่อกับแม่หรือเปล่าฮะ นี่ก็อยู่บ้านทีมงานนะฮะ ตัวแม่นี่เป็นของทีมงานนะครับแต่ตัวผู้นี่เป็นของผมนะครับ เจ้า หลิ่วตันคู่อ่างนะฮะ เดี๋ยว ลองพาเยี่ยมชมนกบ้านทีมงานสักหน่อยฮะ นี่ฮะ อันนี้ตัวไหน มารีนะไง เสียงใหญ่ครับ นี่ฮะลูกคอกแรกนะฮะ ใครมาสองแกนนะครับเคลียร์ทิ้งไปแกนนึงฮะ ต้องมีมือปืนสักหน่อยครับ กันไว้ โอ้โตแล้วครับไม่กี่วันแล้วเนี่ย
4 วัน
4 วันแล้วนะฮะ ตัวใหญ่นะฮะ โอ้อ้วนตุบเลย ข้าวท่าไว้เลี้ยงดีเลยนะเขาแข็งนี่ ลูกพ่อตัวใด ว่าไหน หน้าวะ ตัวนี้ก็เล่นดีนะดินแต่เล่นดีฮะ เตรียมไปอยู่กับ พี่น้อยพะเยาฮะ มันดิ้นเนี่ยเอาขึ้นนี่ขันเลยอ่ะ
ขัน
โอ้โห สไตล์ดิ้นละ เนี่ยนกหลิ่วว่าตอนนี้ ปิดต่อกันนะฮะแต่ต่อไม้เดียวนะ หลังๆไม้นี่ก็ได้หลายไม้อยู่ฮะ แรกๆนี่ส่วนมากเล่นได้ไม้เดียวแต่หมานะตอนนี้ เดี๋ยวจะลูกเพาะฮะ หัวกัวกล้องอ่ะ กล้อง สีแซ่บๆนะฮะ ดูลายสักหน่อยฮะ นี่ฮะ ใกล้ฮะ ลงมาลงมา อาจจะกลัวกล้องนิดหน่อยฮะ เก็บไปเยอะอยู่ครับนก หลายตัวนะฮะ ไอ้คารมตัวนี้พี่น้อยขันแล้ววะ มาขันไง ดูครับ จะเอาหรือเปล่าครับหันดินดินอย่างนี้ฮะ
ค่อย
มันจะกลัวกล้องหน่อยฮะ <laughs> กล้องผมสี มันแป๊ดๆหน่อยฮะ ลองถอยดูฮะ นะครับหนาวครับ เอา
คู่ดีสุดๆเลย
โอ้โห มันพออย่างสวก <laughs> เน้นสวกอย่างเดียวอ่ะ ขอพี่น้อยไปเล่นสักเดือน <laughs> โอ้โหเอาหัวค้ำ เกือบไปแล้วเว้ย โอ้สวกเกินครับสงสัยได้ออกหลายวันนะครับ ตัวนี้เหรอ
เร็ว
ฮะ
เร็ว
อ๋อ
ยัง
ตัวนี้กับนกริวนะ เยอะอยู่นะครับนกทีมงานนกริวมี2-3ตัวอยู่นะฮะ เอ้ยตัวเหรอ ที่ขันเหรอ
นั่นเลยตะโกนเลยเจ้าดำ
เสียงใหญ่นะแก
อารมณ์ดีนะตัวนี้
ตัวนี้คารมดีนะฮะ
แต่ต้อง ไปต่อเท่านั้นที่บ้านจะได้
ออกต่อมีคารมเยอะนะฮะ ทีมงานบอกแต่ถ้าอยู่บ้านนี่มันแบบปล่อยนะฮะก็แปลกเหมือนกันนะครับนก เดี๋ยวพาดูรอบๆนะฮะ นี่ก็ บรรดาตัวแม่นะ2-3โค้งเรียงกันตัวแม่นะ
แม่หมดเลย3 ตัว
ตัวแม่ฮะ เพาะได้ทุกตัวนะครับแต่ทีนี้แยกไปก่อนนะฮะ เอาเจ้าริวเพาะอยู่ฮะ นะฮะ กลัวกล้องนะครับตัวนี้กับคารมนกคารมครับตัวนี้ คารมจัดๆเลยนะฮะ ตอนอยู่ป่านี่โคตรจัดนะแต่พออยู่บ้านนี่มันปล่อยแป๊บเดียวฮะ สงสัยยังมาขึ้นสุดตัวฮะ รอยกกงได้เยอะๆก่อนฮะ น่าจะจัดขึ้นมาเหมือนเดิมฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะฮะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ตั้งนกครับ ออกตั้งกับบ่ได้นะครับตั้งยากมากครับช่วงนี้ ก็มาถ่ายคลิปอัปเดตการเพาะนก คู่ริ้วดูก่อนนะ ขอบคุณครับ